วันนี้
ครับ
วันนี้จะมาตัดทรงทำงานนะครับ
เออทรงทำงานของ
ทำงาน
ของรองทรงเนาะ
ครับ
ดูผมยังไม่ตัดนะครับให้ดูชัดๆเลยเออ
อ่าเดี๋ยวให้
เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูข้างนี้ก่อน
ให้อาจารย์ออนดีไซน์ก่อนนะครับ
ครับผม
ดีไซน์ทรงผมเลย
ครับ
นะครับไปทำงาน
ครับ ดูวิธีตัดของช่างอ้อนก็คือ ใช้หวีสร้างแบบตัวเดียวนะครับ เอาเป็นรองทรงกลางๆนะครับนี่ให้ดูชัดๆครับ รองทรงกลางๆคือ คือไอดอลขอมาว่าให้ตัดรองทรงกลางๆให้ดูบ้าง ผมก็ใช้หวีสร้างแบบเป็นตัวตัด อันนี้ผมยังไม่ตัดมันจะเป็นอย่างนี้หนามากเลย นี่คือรองทรงกลางๆครับ ดูให้ชัดเลยนะครับปึ๊บ ใช้หวีสร้างแบบเฉียงตัดกับลำตัวหงายฟันหวีสามสิบห้าองศา เฉิมจะมีอะไรพูดคุยไปก็คุยไปนะ พูดกันไปเป็นภาษาสัพเพเหระภาษาทุลักทุเลบาร์เบอร์คือเป็นนักดนตรีเนาะ
อ๋อ ก็
ใช่ไหม
ครับ
เล่นดนตรีอะไรถนัดที่สุด
ก็เล่นพิณนะครับ
เล่นพิณ
ครับ
แล้วก็เคยเล่นพิณทุกงานแหละงานบวชงานแต่งงานอะไรก็ไปเนาะ
ครับ
ไตเติ้ลสักหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เอาไม่ได้เอามาด้วย
ไม่ได้เอามาด้วยเนาะ
เป็นเป็นเป็นแบบสมัครเล่นนะครับสมัครเล่น
<coughs> เป็นสมัครเล่นดูด้านหลังนะครับ
ความ ความความชอบครับความชอบ
อืม ครับก็คุยไปมีอะไรก็กดไลค์กดแชร์ติดตามบอกเบอร์โทรได้
ครับ
ช่างอ้อนนี่ก็กดไลค์กดแชร์ให้แกแกก็ดีใจแล้วเนาะ
ครับ
ช่างอ้อนจะเป็นคนไม่ค่อยดังใน YouTube ไม่ค่อยดังใน TikTok เท่าไหร่หรอก แต่แกเป็นคนมีคนช่วยอยู่คนหนึ่งคือวันชัยประมูลศรี
อืม
ช่วยให้แกไปดังอยู่ตรงนั้นผมก็ขอบคุณคุณวันชัยประมูลศรีด้วยแค่นั้นแหละครับ มีอะไรก็ทำด้วยกันเป็นญาติกันเป็นน้องชายลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณวันชัยนี่ วันนี้ให้ดูเป็นเนื้องานตัดรองทรงกลางๆนะครับนะ โดยใช้ มือเรานี่แหละเป็นคนตัดขยักขยักขยักแล้วก็เอาหวีนี่กันไว้ไม่ให้ผมมันแลบออกมามากนะอย่างนี้ เนี่ยเราดูข้างหลังให้ชัดเลยนะครับ ปึ๊บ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  วันนี้ก็เป็นวันที่ช่างอ้อนเนี่ยมีอารมณ์กับคุณเชม เขามาตัดผมพอดีก็เลยได้โอกาส ขอเขาขออนุญาตเขา ถ่ายทำให้ชาวไอดอลชาวเน็ตที่ได้เห็นว่าการตัดรองทรงกลางเนี่ยการขึ้นกันแบบไหนขึ้นกลางใบหูเนี่ย สองข้างให้เท่ากันแล้วก็ ตัดไปอย่างนี้นะครับขยักขยักขยักเฉียงหวีสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีสามสิบ แค่นั้นเองครับเฉียงหวีตัดกับลำตัวนะ รู้สึกว่าจะ พอใจในการ เขาเรียกว่าคอนเทนต์พกทรงนี้ คืออยากให้ไปอยู่ในใน TikTok หรือใน YouTube เนี่ยให้คนเขาติดตามเยอะๆ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เรื่องวิชาอาชีพเนี่ยสำคัญน้อยคนถึงจะมาอธิบายเรื่องนี้ได้ ช่างอ้อนเขาอยากเป็นอย่างนี้เขาอยากให้ความรู้คนอื่น
ครับ
ครับความรู้เป็นบุญเนาะ
เป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทาน
ใช่ครับ
ครับ นั่นแหละครับ นี่ เราดูได้เลยนะครับ ด้านข้าง ให้ดูชัดๆ เดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงอ่าอย่างนี้ คืออ่านั่นเห็นไหมครับ ดูชัดๆเลย ดูด้านข้างหลัง ปุ๊บๆเลยเห็นไหมครับ นี่ก็ประมาณหกโมงกว่าๆเนาะ
<laughs> ครับ
ก็ค่ำหน่อย
วันนี้มาค่ำเป็นพิเศษ
วันนี้มาค่ำหน่อยเป็นพิเศษ
<laughs> วันนี้ติดวันนี้ติดติดธุระที่อื่นนะฮะ
ครับเอาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูชัดๆฝั่งนี้ ปึ๊บนี่ให้เห็นชัดๆเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ถ่ายทำไว้ก่อนเพราะคิดคอนเทนต์ได้ตอนนี้พอดีเนาะ
อืมครับ
คำว่าคอนเทนต์กับกับคอนเซปต์คนละอย่างกันเนาะครับเนาะ
ตัวอย่างกัน
คอนเทนต์ก็คือคิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้น
อืม
คอนเซปต์ก็คือคิดแล้วเตรียมการเนาะ
ใช่
มันไม่ได้เตรียมการอันนี้คือคอนเทนต์อย่างเดียวคืออยากถ่าย
คอนเทนต์อย่างเดียวครับอย่าถ่ายอ่า
ครับผม ชาวชาวเน็ตอยากดูอยากหัวเราะอยากด่าไอ้ก็ขอโทษแต่เพียงผู้เดียวอาจารย์อ้อนรับผิดแต่เพียงผู้เดียวครับขอโทษครับสวัสดีครับ